ตัวบา
สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ทุกๆกล้องเลย ทุกๆช่อง ช่องใดแน่นอนหลายแถบานนี้
อืมบ่เอ่ยก็ได้ดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดยี่สิบตัวจ้าตอนตอนนี้กล้องยี่สิบตัว <laughs> บ่เคยเจอกล้องหลายปานนี้เด้อยี่สิบตัวนะคะ
เอามื้อนี้น้องเบล
กดไปนี่หยัง
บ่ทันกดถ่าย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้ว คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ทุกช่องแน่เด้อจ้าผู้ใดเบิ่งอยู่ช่องใดก็แชร์ของช่องนั้นไป เพราะว่ามามื้อนี้อยู่ทงหน้าเด้อจ้าก็มาตามกระแสที่คุณผู้ชมกำลังแบบติดตามกันหลายๆก็คือเลขม้าเร็ว ชุดม้าเร็วใบสีแดง ล่างอย่างเดียว เพราะว่าเลขชุดนี้นะล่างมันถือมาหางวดติดแล้วว่าซั่นแต่ว่าที่ที่เบลนำที่เบลเห็นเห็นเห็นจริงๆก็คือสามงวดติด แต่ว่าก่อนหน้านี้บ่บ่เคยได้ลงช่อง แต่ว่าเห็นมานะคือสามงวดติดตั้งแต่หนึ่งสี่เก้าหนึ่งแล้วก็มาแปดห้าสามงวดติดแม่นเป็นล่างอย่างเดียว
มีแต่ล่าง โอ้เขาก็ย้านน่ะแต่ก็ย้อนเขาย้านดอกเนาะ ฟันล่างตรงๆเนาะเม็ดเดียว
แต่ว่าเพิ่นว่าหางวดแล้วดิแต่ว่ามันบ่ทันได้ถึงหูเฮานะสองงวดที่ที่ที่ผ่านมาน่ะสองงวดก่อนหนึ่งสี่น่ะ
อืม อืม
อันนี้เป็นงวดก่อนๆนะมันมันเหลี่ยมบ่บัดนี้
บ่บ่บ่เรียบ
บ่เหลือ
บ่นี่
อันนี้
ตั้งแต่งวดหนึ่งสี่หนึ่งสี่เนาะหนึ่งสี่วันที่สิบหกพฤศจิกาวิ่งสี่ฟันหนึ่งสี่ตรงๆไม่ต้องกลับล่างนะคะหันมาเด้อแล้วก็มาสิบหกธันวาเก้าหนึ่งวิ่งเก้าก็ออกเก้าหนึ่งล่างเต็มๆแล้วก็ล่าสุดงวดวันที่แม่นบ่
สิบหกธันวาล่าสุด
อ๋อสิบหกพฤศจิกาหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งธันวาเก้าหนึ่งวาผิดแล้วแล้วก็สิบหกธันวาแปดห้าวิ่งแปดอันนี้ก็คืองวดนี้ดังคักก็คืองวดที่ผ่านมานั่นล่ะ ดังคัก
เป็นเหลี่ยมๆอยู่ก็ยังมาบังเนาะ
เหลี่ยม
บ่เหลี่ยมดอกได้อยู่
เหลี่ยมกระจกมันสะท้อนกัน
เพราะว่ามันสะท้อนเป็นเป็นหน้าจอนี่เด้บ่แม่นกระดาษเนาะ
อืม
แต่ว่าก็อยากให้เห็นใบจริงเนาะล่ะ
อันนี้คือใบจริงแม่นบ่
คันเขียน คันเขียนมันก็บ่ได้จั่งซี้บัดนี้
อืม
เห็นบ่อันนี้คืองวดก่อนงวดเก่าเด้อจ้าที่ให้เบิ่งนี่ดันนี้งวดที่ผ่านมาเนี่ยมันดังคักดังแฮงบัดนี้ จากที่ดังๆก็เลยกลายมีของแท้ของปลอมมาเฮ็ดลอกเลียนแบบมาหลาย
อืม
บัดนี้เพราะว่ามันดังหลาย ดังแฮงเฮ็ดลอกเลียนแบบมาหลายเพิ่นว่าเฮ็ดสับขาหลอกเจ้ามือว่าซั่นแต่ว่าแบบว่าสับขาหลอกคนซื้อนำนี่แหล้ว <laughs> กลายเป็นเฮ็ดให้เลขอั้นไปหลายโตกว่าเก่าบัดนี้
แต่ว่าถ้าสิเว้าแล้วในความคิดของแม่
อืม
แม่คิดว่าเจ้ามือนั่นล่ะเฮ็ดออกมา เพราะว่ามันเม็ดเดียวเขาได้ขายน้อย
อืม
<laughs> เขาได้เงินน้อย
อืม
อันนี้ก็เป็นไปได้
เฮ็ดมาหลายๆชุดมันจะได้กระจาย
แม่นก็สิ
เวลาถืกคนมันก็สิบ่ได้ <laughs> ถูก
มันสิบ่ค่อนโพด
แม่น
มันสิบ่แข็งคักโพด
อันนี้มันก็กระจายกระจายไป มันก็สิมาเฉลี่ยจ่ายคนน้อยลง
อืม แม่น แต่ที่จริงแล้ว
เนาะ อันนี้การก่อนๆสถิติงวดก่อนเด้อจ้ะสังเกตว่ามันใบใบงวดก่อนๆมันจะมีขอบสีขาวๆเนาะนี่เนาะ
อืม
ใบจริงมันจะเป็นขอบขาวๆขอบมันจะเป็นติดสีขาวๆอยู่ให้สังเกตว่าใบจริงใบปลอมว่าซั่นเพิ่นว่าใบจริงมันจะมีขอบขาวๆใบจริงมันจะมีขอบขาวๆเห็นบ่มันจะเป็นขอบอยู่นี่
อืม
อ๋อ อันนี้คือย้อนหลังสามงวดแม่นบ่
นี่ แม่นที่ในเบิ่งนี่ขอบนี่สังเกตขอบนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อื มให้สังเกตขอบ
แล้วก็ อืม แล้วก็ตัวหนังสือมันจะเป็นเงาดำๆเป็นเงาดำๆล่างอย่างเดียวเม็ดเดียวใบจริงมันจะเป็นขอบเนาะ
อันนี้เฉพาะล่างแม่นบ่น้องเบล
บาดนี้มาจาก
อันนี้จุดสังเกต
มาจากใบแล้วบาดนี้เบลงวดนี้
วันนี้งวดนี้เด้อเดี๋ยวเบลจะให้เบิ่งว่ามันมาแล้วจักใบที่เบลเห็นนี่นี่แต่ว่าที่เบลบ่เห็นเบลก็บ่รู้เบลเอาเฉพาะที่เบลเห็นเด้อจ้าว่าเบลเห็นมาจากใบงวดนี้งวดนี้เบลเห็นมาห้าใบ
อืม
ปาด
งวดนี้เบลเห็นมาห้าใบแต่ว่าคุณผู้ชมก็ต้องสังเกตด้วยว่านี่
เออนั่น สังเกตขอบ
ว่า
อันใดมีขอบขาว
มันมันคืออันใดที่สุดเนาะอันใดมันคือ
ใบที่สี่
อันใดมันคือ
ขอบขาว
อัน อัน
ใบที่หนึ่งมีสี่กับสี่ศูนย์ใบที่สองมีสี่แปด
เจ็ด อันใดแท้อัน
สี่ศูนย์นี่เบลว่าบ่คือเนาะมันเป็นตัวหนังสือบ่คือแล้วนี่ตัวหนังสือเป็นรีบๆจั่งใดบุแหม
แม่น
แล้วก็วันที่เบิ่งชัดเจนเลยว่าว่าตัดแปะสามสิบนี่แก้
เออ
อืมอ๋อ
แก้
นั่น
อืม
เราต้องมาวิเคราะห์เบิ่งนำ
เออเบิ่งวิเคราะห์แต่ว่าก็บ่ได้หมายความว่ามันบ่มีสิทธิ์ออกที่เลขทุกตัวมันมีสิทธิ์ออกใบที่เขาเฮ็ดขึ้นมามันอาจจะออกก็ได้ก็บ่มีผู้ใดรู้เดะบัดนี้
ฟัง แม่น
อืม
แม่นบ่ซั้น
ลัง
มันเป็นกระแสก็เลยมาเฮ็ด
อืม อันนี้คือใบที่หนึ่งที่เบลเห็นเนาะ
มาเฮ็ดคล้ายๆว่าปลอมออกมาจั่งซี้บ่น่ะ
อืม
อันนี้เบลก็เขียนว่าใบที่หนึ่งที่เบลเห็นเด้อจ้ะมันไกลเกินมองไม่ชัดว่าซั่นมันเหลี่ยมเนาะ
เนาะ
ชัดบ่ล่ะพี่น้อง
เดี๋ยวฟังน้องเบลไปนำค่อยเบิ่งตัวเลข
ใบที่หนึ่งสี่สี่ศูนย์แล้วก็วันที่แก้เด้อเบลจุดสังเกต
เออ
ใบที่สองมานี่สี่แปดวิ่งสี่บ่แม่นแล้วอันนี้เบิ่งแต่ตัวหนังสือก็บ่แม่นแล้วตัวหนังสือแล้วก็มันมันบ่คือแหมจ้ะ
ไส ไส เบิ่งตัวหนังสือหม้องใด
สี่แปดนะ
แต่ว่าถามว่ามีสิทธิ์ออกได้บ่มันก็มีสิทธิ์ออกได้
อืม
แม่น
แม่นบ่น้องเบล
มีสิทธิ์ออกได้ทุกตัว
บางทีก็จะมาใบปลอมก็ได้เดะ เพราะบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะ
แม่น อันนี้ใบที่สองที่เบลเห็นเด้อบัดนี้ใบที่สามสี่สองใบที่สามสี่สองนี่เพิ่นว่า ก็ว่าแท้ดิ
ใบนี้ก็เข้า
จากหลายๆคนว่าใบแท้
คืออยู่
ใกล้ๆ
อืม
สี่สองนี่ใบที่สามนี่ว่าแท้ แต่ว่าตัวหนังสือมันก็มันก็คืออยู่
คล้ายๆอยู่
ว่าใบแท้อยู่ แต่ว่ามันบ่มีเงาแหม มันบ่มีขอบขาวแหม
แม่น
อืม
บ่มีขอบขาวแล้วก็บ่เงาดำ
แม่น อันนี้ใบที่สามว่าแท้ว่าแท้อยู่เดะเห็นหลายๆคนว่าแท้ คนที่ส่งมาให้เพิ่นก็ว่าแท้บัดนี้ใบที่สี่เจ็ดสองนี่ก็ว่าแท้คือกัน
คือสุด แต่ว่าจากที่เราเบิ่งสถิติ
อืม
มันมีขอบสีขาวแล้วก็ตัวหนังสือมันมีแสงและเงา
ใช่แม่น
อันศูนย์เก้านี่บ่
เจ็ดสองใบที่
เจ็ดสอง
โอ้เจ็ดสอง
สี่
นี่ล่ะมันคือเจ็ดสอง
ขอบขาวแล้วก็ตัวเลขก็เป็นเงาดำ
อืม
วันที่สามสิบทคนี่ก็
ต้องเบิ่งสังเกตดีๆก็ว่าแท้คือกันนี่ล่ะเจ็ดสองบัดนี้มาใบสุดท้ายล่าสุด ก็คือใช่ละใบที่ห้าใบที่ห้าศูนย์เก้าศูนย์เก้านี่ก็ว่าแท้ดีมีคนบอกเบียวว่า เชื่อพี่ใบนี้ใบแท้เพราะว่าพี่อยู่ในกลุ่มของเจ้าของเลขคนนั้นจริงๆพี่ถูกมาแล้วห้างวดพี่เสียเงินซื้อมาว่าซั่น
อืม
ศูนย์เก้านี่ของแท้แท้เลยใครอยากถูกหวยให้ซื้อใบนี้เลยว่าซั่น
อืม
บานี้ก็สรุปว่ามันมีกระแสอยู่สามใบบานี้สี่สองเจ็ดสองกับศูนย์เก้าที่ว่าที่ว่าจะแท้นะจ๊ะสี่สองเจ็ดสองศูนย์เก้านี่ล่ะสามใบนี่ล่ะที่
ซื้อหมดเลย
ที่ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้ซื้อหมดทุกตัวโลดนี่ล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับนี่เพราะว่ามันออกตารางบ่ต้องกลับว่าซั่น
ถ้ามันออกแต่ตัวตรงแม่นบ่
แม่น
ถ้าว่าใบใบที่สองเนาะมีสามตัวดิ ตามปกติแล้วเพิ่นมีสามตัวบ่
ก็มันบ่คือหยังว่ามันเฮ็ดมาแปลกๆนะ
เออนั่นน่ะมันแปลกแปลกที่ว่ามันมีสามตัวน่ะ
แต่ว่า <laughs> ก็สิตัดถิ้มมันบัดห่ามันมาเด้ติ
แม่น ถิ้มตัวใดตัวหนึ่งบ่ได้ดอกพี่น้อง
อืม ก็คือสรุปมันเป็นมันเป็นอันนั้นอยู่สามใบนี่ล่ะใบที่สามใบที่สี่ใบที่ห้านี่ล่ะที่
จับตามอง
ที่เห็นว่าคุณสมบูรณ์บอกศูนย์เก้าใบแท้ค่ะบางคนก็เจ็ดสองบางคนก็สี่สองนี่ล่ะสามใบนี่ล่ะมีคนที่แบบเป็นกระแสอยู่
เอาหมดโลด เอาหมดโลด
แต่ว่ามันจะมีมาอีกแน่นอนเบลคิดว่านี่ใบที่หกนี่เบลว่างไว้แล้วนี่
<laughs>
<laughs> ใบที่หกนี้น่าจะมาอีกใกล้หวยออกเอาอีหลีมาแน่ๆล่ะ
อืม
จังได้ก็มาเหลี่ยมบ่จ้ะเหลี่ยมบ่ได้บ่
ได้อยู่บ่เหลี่ยม
เห็นบ่ล่ะพี่น้อง
ได้อยู่
ใบที่หกนี่รอเลยจ้ะปักหมุดรอเลยเด้อมาแท้ๆแต่ว่าบ่รู้จะมาตัวใดแต่ว่าจะมาก่อนหวยออกหนึ่งมื้อศูนย์เก้าสีมันแปลกๆเหลืองเกินว่าซั่นอ้าวพิจารณาเอาจ้าบาดนี้แล้วแต่ดวงแล้วบาดนี้ผู้ใดจะเลือกตัวใด <laughs> เจ็ดสองแท้แน่นอนน่ะเห็นบ่
<laughs>
มันมีขอบขาวเนาะเจ็ดสอง
แล้วก็ตัวหนังสือก็เป็นเงาดำนำ
อืมมันมันคล้ายๆที่สุดเนาะ
ใกล้เคียงสุด
คุณแม่เครือวันมาแล้วหนาวบ่หนูเบลหนาวจ้า ออกมาหลายใบโพดแม่นจ้า เห็นมาแล้วหาใบ เบลดินี่เห็นมาหาใบ แต่ว่าหม่องอื่นอาจจะมีมาหลายกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าที่เบลได้มาเบลได้มาหาใบ
หมุนมาทางพอสินน้ำแน่เพีย
ครับ
อ่า มาทางนี้น้ำ
เห็นแล้ว
พ่อติ่งพ่อติ่งศูนย์ศูนย์กับศูนย์หนึ่งพ่อติ่งต้องรอเพิ่นฝันอีกวันที่ยี่สิบเก้าจ้าได้ปะ
เห็นบ่
เห็นอยู่
กล้องหลายโต
ครับ
คอยหมุนไปเอา
มาเร็ว ล่างเม็ดเดียว
คอยหมุนไปวันนี้เดียว
ไป
มันเหลี่ยม
มันเลี่ยมจ้ะพี่น้อง
มันเหลี่ยม
มันเลี่ยมนะคะ